มาพี่น้องมื้อนี้นะซ้อนสิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น พิเศษ สูตรพิเศษพี่น้อง นะซ้อนตำเครื่องแกงก่อน เอากระส่ายใส่เรียบร้อย ใบมะกรูด มีกุ้งหอมกระเทียม ปอกเรียบร้อยต้มเรียบร้อยสุกเรียบร้อย พริกแกงก็ตำแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมา ตำกุ้งพี่น้องบัดนี้มาซอยกุ้งก่อนก่อนอื่น ซอยให้มันละเอียดเพราะว่ามันจั่งสิได้ตำง่ายพี่น้อง ซอยซอยซอย นี่เฮาก็ได้เนื้อกุ้งแล้วบัดเฮาสิตำเด้อบาดนี้มาหลีก อืม ใส่เนื้อกุ้งลงไปเฮาก็ตำเลย เฮ็ดคือเนื้อปลาเลยพี่น้องเฮ็ดคือกันสูตรคือกันเบิดแค่เฮาใส่เป็นกุ้ง โอ้ยพริกแกงก็แดงแดง สิมา คั่วหัวกะทิ ก่อน เริ่มเฮาก็ มะพร้าวนี่นะซ้อนขูดเองเฮ็ดเตรียมไว้ เอาน้ำหัวกะทิมาคั่ว มันๆเลยพี่น้อง นี่ค่ะเครื่องแกง กับเนื้อกุ้งที่น้าซ้อนตำแล้วเฮาก็ตำ ส่ำนี้เนาะค่ะบ่เอาละเอียดแรง แล้วก็ใส่ลงไป เฮาก็เฮ็ดคือน้ำยาปกตินั่นแหละคือน้ำยาปลาคือน้ำยา ไก่แต่ว่าเราจะเป็นเนื้อกุ้งแทน อืม เฮาก็สิเคี่ยว คนให้เข้ากันซะก่อน ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องลองเบิ่ง น้าซ้อนก็สิปรุงรสด้วย อูมามิเฮาก็สิใส่ลงไปเลย สิได้แล้วพี่น้อง หอมมันกุ้งคัก นี่เฮาก็สิใส่กุ้งแบบนี้ลงไปผ่าเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย ล้วนเข้าไปนำกันเลยพี่น้อง เอาพอประมาณ สีสันน่ากินบ่ เฮาก็ได้แล้วพี่น้องได้ที่แล้ว บัดเฮาก็สิมาใส่หม้อเลยน้ำซุปเฮาก็เดือดแล้วนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาให้มันเบิดเสียดายมัน แข็งๆแน่นๆเครื่องพี่น้องนี่ เอาซิมก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ ค่ะบัดนี้นำ น้ำยา ขนมจีนหรือข้าวปุ้น น้ำยากุ้งของเฮาก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องบัดเฮาก็สิไปกินกันเลยค่ะพี่น้องไปน้าซ้อนก็สิไปกิน ไปค่ะแซ่บๆนำกัน ค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สวัสดีรอบสองค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวปุ้นค่ะ ขนมจีนน้ำยากุ้งเฮาคืดยาค่ะ ใส่กุ้งสดเห็ด แดงจึ้งเคืองเลยน้ำมันนี่ กินกับผักเฮาค่ะผักกะหล่ำซอยกับ อันนี้ถั่วซอยถั่วฟักยาวซอย กินง่ายๆพี่น้อง สไตล์นะซ้อนค่ะ กินง่าย เบิ่ง ใส่ข้าวปุ้นก่อนเฮ็ดเองแซ่บเองค่ะ มามามากินนำกัน อืมข้าวปุ้นมาใหม่ๆเลย บีบใหม่ๆเลย แซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเอ้ย ของแซ่บอยู่กับผู้ มาค่ะพี่น้องมาเนี่ย ใส่ผักลงไป ตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ กินง่ายๆ นี่น้ำยาเฮาพระเอกของเฮา น้ำยากุ้ง เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง เอากุ้งสดมาเฮ็ดตำคือน้ำยาปลาน้ำยาอันไก่นี่ล่ะคือกันเบิด ชอบร้อยพี่น้องชอบร้อย นี่ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อบาน มาค่ะมา แซ่บจวดบาน ยุยหัว ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อ คนก่อน ซิมมาก่อน อืม อุ้ยหอมมันกุ้งแห้งพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ หอมกุ้งขนาด อืม แซ่บคนละแบบเลย อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ มาเป็นหมอเลยพี่น้อง ขอเติมอีก มักน้ำลอย น้ำลอยๆมันจังแซ่บ สมุนไพรคือกันด้วยใบมะกรูดฮะ ยำบ่ขาด อืม อืมแซ่บแซ่บ แซ่บ มาพี่น้องมากินนำกัน ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนน้อยคือเก่าอะค่ะ ค่ะบัดนี้สิขอโตกินให้มันเบิดก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ